ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในนี้นะครับจะทำการพูดถึงแพ็คทั้งหมดที่จะมาเริ่มการได้เปิดหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันพฤหัสทุกคนจะมีการปิดอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะทุกคนจนถึงประมาณ สิบห้านาฬิกาทุกคนไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีเวลาเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้น หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็มาดูในคลิปนี้นะครับว่าพรุ่งนี้นะครับทุกคนจะมีแพ็คอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างหรือจะมีแพ็คทีมชาติอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารในส่วนของแพ็คทั้งหมดที่จะมาเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับก็ จะมีแพ็คทีมชาติสองแพ็คเลยด้วยกันทุกคนแล้วก็แพ็คของ ผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์ทุกคนก็มีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแพ็คทีมชาติพรุ่งนี้นะครับจะมาเพิ่มอีกสองแพ็คด้วยกันนะครับสำหรับส่วนของ International Pack นะครับก็จะมาในส่วนของการเหมานะทุกคนหรือว่าการซื้อยกแพ็คราคาเก้าร้อยทองอะไรประมาณนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยทุกคนก็ก่อนไปเริ่มรับชมกันนะครับทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่ากำลังรอทีมชาติไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาเริ่มดูเลยทุกคนสำหรับการประกาศมานะครับว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้นเป็นแพ็คของเยอรมนีและก็แพ็คของอังกฤษหรือว่าแพ็คของทีมชาติอังกฤษนะครับอันนี้ก็ไม้เปิดแล้ววันที่เรียบร้อยวันก็ในส่วนของ วันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบสี่นะครับจะมีเพิ่มอีกสองแพ็คด้วยกันก็คือแพ็คของ ทีมชาติสเปนนะทุกคน ก็นำทัพโดยเปดรี้คนโรดี้และก็อันวาโรโมราตานะครับอันนี้คือสามคนที่จะนำทัพแพ็คของทีมชาติสเปนครับแล้วก็ในส่วนของแปดคนที่เหลือนะครับผมจะมาทำการอัปเดตและคาดการณ์ให้ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนว่าจะมีใครไม้เปิดกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คทีมชาติสเปนครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการอัปเดตให้กันนะครับว่าแพ็คทั้งหมดทุกคนจะมีใครไม้เปิดกันบ้างในแพ็คทีมชาติสเปนนะครับ ต่อมาแพ็คที่สองก็คือแพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะผมก็นำทัพโดยสามคนนี้เลยนะครับคนแรกเป็นเวอร์จินฟานไดทุกคนแฟรงกี้เดยองและก็เมมฟิสเดปายนะครับอันนี้ก็คือสามคนที่นำทัพแพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่จะมาเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะมีราคาอยู่ที่เก้าร้อยทองเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวแปดคนที่เหลือหรือว่าสิบเอ็ดคนทั้งหมดในแพ็คนี้ครับจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวจะมาทำการลงคลิปให้ในคลิปหน้าเลยกันนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตามที่บอกไปด้วยเลยกันนะทุกคน ประมาณนี้สำหรับในส่วนของแพ็คราคาเก้าร้อยทองวันที่จะมาเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับมีทั้งหมดสองแพ็คด้วยกันนะทุกคนก็คือแพ็คของ ทีมชาติสเปนแล้วก็แพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีในส่วนของ พี โอ ที ดับเบิลยู International Cup นะครับผมหรือว่า Player of the Week นี่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะทุกคนหรือว่าสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับจะไม่มีแพ็คของ Player of the Week ประจำสัปดาห์แบบสีเขียวที่เคยมีมานะทุกคน เพราะว่าบอลลีกมันไม่มีการเล่นนะครับก็คือมันเล่นสัปดาห์ของบอลโลกนี้ทุกคนหรือว่าเป็นในช่วงของ World Cup สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตบอลโลกนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ พี โอ ที ดับเบิลยู ของ International Cup ทุกคนหรือว่า Player of the Week ของฟุตบอลโลกเนี่ยทุกคนก็ จะมีคร่าวๆมาประมาณนี้เลยผมก็อาจจะเป็นในส่วนของบูกาโยซาก้านะคนเกเรกเบลหรือว่าเฟรงกี้เดยองอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะคนเดี๋ยวจะมาทำการคาดการณ์แบบเต็มๆให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าคิดว่าใครที่สมควรมาในแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู หรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์กันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับในส่วนของแพ็คทั้งหมดที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือแพ็คทีมชาติสองแพ็คด้วยกันนะครับผมก็คือแพ็คของทีมชาติสเปนนะแล้วก็แพ็คของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ และก็ต่อมาคือแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู หรือว่า Player of the Week ตามที่ไล่เรียงไปนะครับทุกคนก็สามแพ็คนี้นะครับจะมีใครมากันบ้างในสามแพ็คนี้ก็จะทำการคาดการณ์และยืนยันให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คทั้งหมดที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับสำหรับส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มีการแจกฟรีหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะคนยกเว้นอีเวนต์ของ ทัวร์อีเวนต์ของอิงลิลีนะคนหรือว่าเป็นรูปของแอนโทนีเฟสและก็บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคนแล้วก็อีเวนต์ที่เหลือนะครับสามอีเวนต์ด้วยกันก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับส่วนของการ อัปเดตคร่าวๆสำหรับแพ็คที่จะมาทั้งหมดในวันพรุ่งนี้นะผมแล้วก็อีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่ารอแพ็คทีมชาติไหนกันอยู่บ้างหรือว่านักเตะคนไหนในทีมชาติที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นทุกคนหรือว่าสมควรที่จะมาร่วมการได้เปิดกันในแพ็คของ Player of the Week นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย